ค,ในในคือผมนักบอกว,ว่าผมรู้สึกซ <c oughs> าบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับและก็รู้สึกสำนึกในพระเมตตาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมากเลยนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องราชทานในครั้งนี้นะครับซึ่งท่านเนี่ยทรงเห็นความสําคัญของผู้ต้องราชทานนะครับว่าเป็นผนวกะสมนิกรของพระองค์ท่าน ไม่แพ้กับประชาชนทั่วไปซึ่งตรงนี้ทําให้ผมซาบซึ้งใจมากนะครับที่ท่านทรงได้ให้โอกาสนะครับให้บุตรองราชทันเนี่ยได้กลับตัวเป็นคนดีนะครับให้โอกาสได้กลับไปดูแลครอบครัวให้โอกาสได้ไปพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมสร้างคุณประโยชน์ให้สังคมต่อไปผมรู้สึกซาบซึ้งมากและผมจะรักษาโอกาสที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิตโอกาสไม่ได้มีหมอยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะมุ่งมั่นทำในความดีนะครับแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะทำในสิ่งที่ดีรวมถึงจะช่วยป้องกันนะครับโรณรลลงเรื่องยาเสพติดด้วยแล้วก็จะไม่ทำผิดกฎหมายเพราะว่าผมเองเนี่ยได้ทำการปฏิญาณตนต,ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และผู้แทนพระองค์ในวันนี้ก่อนออกมาแล้วเพราะผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอีกต่อไป สัญญาก่กับตัวเองเลยใช่ไหมกับตัวเองกับพระองค์ท่าน,น<ๆ>กับสังคม<ๆ>ผมอาจจะเคยมีส่วนที่ทำ้ายสังคมนะ<ๆ>เมื่อในอดีตมันถึงเวลาที่ผมได้โอกาสต่อไปผมจะชดใช้กับสังคมมันเป็นช่วงโอกาสที่ผมจะชดใช้ให้กับสังคมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับกลับไปดูแลครอบครัวไม่คิดครับไม่คิดเลยเพราะว่าจากที่ผมคำนวณ ช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอีกสองปีคือไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ผมอยู่ในเรือนจํามาว่าจะมีพระราชทานอปัะโทษติดติดกันติดทีขนาดนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับถือว่าพระองค์ทรงมีความเมตตาให้กับผู้ต้องราชฎร์ทานอย่างสูงเลยครับครับอย่างวันแรกที่ได้เจอครอบครัวเป็นไงบ้างครับที่มันโหผู้เจ้าครับม,มันมีหลายความรู้สึกมากมัน มันเหมือนวันที่เราฝันตลอดเกือบสิบเจปีเราฝันถึงวันนี้ตลอดแต่สิ่งที่เราฝันมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาพที่เราเห็นร้อเซนะแต่ว่าความรู้สึกมันมันใกล้เคียงอย่างมากนะครับแล้วก็ดีใจหลายๆคนที่มารอรับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพอ่อคุณแม่เองหรือแม้กระทั่งพี่เท็ดดี้นะครับแล้วก็ทางาพี่พี่เพื่นพนพนอนๆจะรู้สึกว่าทุกคนอ้าแขนรับเรา อบอุ่นมากวันนี้แล้วก็ตื่นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นวันที่ผมจะจดจําไปเกือบจนวันตายเลยก็ว่าได้ไม,ไ,ดนนไม่คุณนอนหลับไหมเอ่อจริงๆอ่ะผมรับตื่นมาตั้งแต่รู้ว่ามีพระราชทา,านพัยโทษแล้ว<ม>แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย14-15วันหลังมาเนี่ย,มยผมได้เข้าอบรมโครง,งการโคกหนองนานะครับซึ่งเป็น โครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งท่านได้ส่งประทานให้แก่ผู้ต้องราชทันนะครับเป็นหนึ่งในการเขาเรียกว่าเป็นการอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยผนโทษนะครับซึ่งทางกรมรัชทันเนี่ยได้มีการนําหลักสูตรโค่นลงนาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้แก่ผู้ต้องขังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทําเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับการการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเองกับการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับซึ่งได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติได้ได้ลงพื้นที่จริงนะครับตั้งแต่การขุดโคกนะครับการทำโคกขุดหนองทำนาทุกอย่างได้ลงมือเองหมดกับเพื่อนพี่น้องที่จะได้รับพระราชทานพระราชทานอภัยโทษอีกประมาณ200ว่าคนในรุ่นนี้นะครับก็ เะพูดอะไรกันบ้างคะวันก่อนนั้นไม่ได้พูดแล้วพูดไม่ออกจริงรพูดพูดไม่ออกคือคือก่อนหน้านี้ผมตั้งใจว่าจะกับเท้าขอโทษท่านแต่ตอนที่อยู่ข้างในอะ่ะผมไม่เคยทําเลยนะในชีวิตไม่เคยทําแล้วผม,ผมจะกล้าทํำไหมอะไรเงี้ยผมคิดในใจนะแต่ยิ่ยงมีสื่อมาจ,าจาับจ้องผมจะกล้าทํำไหมแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะผมไม่ต้องคิดเลยพี่ผมผมไม่คิดเลยผมไม่คิดเลยมันมันเป็น สิ่งที่ผมอยากจะทํามาตลอดอยากจะขอโทษท่านด้วยอะ่ะที่มีส่วนทําให้อาจจะครอบครัวลําบากใ,<ช>ในช่วงเวลาสิบหกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาอ,อท่ทั้งทั้งที่รู้นะว่าทุกๆคนในครอบครัวเขาไม่ได้รู้สึกลําบากก,บกับการที่จะมาดูแลเราในนี้เลยอะ่ะแต่เราลูกผู้ชายอะ่ะแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยมันมันมันใช่เรื่องเหลอที่แบบโตอายุขนาดนี้เรายังให้ท่านมาดูแลอยู่หรอครับ พ่อกับแม่ว่าไงบางทีเขาบอกว่าต้องลองมาให้ต้องร้องมาให้กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแอบเห็นคุณแม่มีน้ำตาคือคุณแม่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เซนสิทีฟกับเรื่องผู้นี้อยู่แล้วเมื่อตอนผมเข้าไปในเรือนจํามีเรื่องใหม่ๆเนี่ยช่วงปีสองปีแรกแกก็ไม่สามารถที่จะกันน้ําตาได้เลยสักครั้งเดียวจนพ่อต้องคอยเบรกว่า เดี๋ยวแทเขาจะไม่สบายใจนะเวลามาเยี่ยมเนี่ยเขาก็พยายามพยายามไม่หรอไม่รอซึ่งซึ่งเขาก็ทําได้ดีนะช่วงหลายปีมาเขายิ้มยนยิ้มใสคือเวลามาเยี่ยมก็คุยแต่เรื่องดีๆกันรงไ้ยตอนนี้รอตอนนี้รอเองวะเนี่ยมันปกติผมไม่ได้คนแบบนี้นะเรียกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ สุดๆเลยมันมันรอคอยมาตลอดเวลามันเป็นโอกาสมันเป็นวันที่เหมือนกับเกิดใหม่แล้วก็ยิ่งยิ่งได้รู้ว่าสังคมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะห้าแขนรับมันรู้สึกเกินคาดที่เราที่เราคิดไว้นะครับพ่จะวาจะทำอะไรต่อไปอมานนตัวเองผมว่าผมต้องผมผมต้องวางแผนชีวิต อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยเกือบสิบเจ็ปีเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดผมจะต้องเก็บเกี่ยวข้อมูลนะแล้วก็ค่อยๆศึกษาการใช้ชีวิตในปัจจุบันไปนะครับกังวลเรื่องการปรับตัวไหมคะการปรับ<ป>ผ่านมาผมว่าไม่ผมผมไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางคุณพ่อหรือว่าพี่ๆน้องๆเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ผมแน่นอนนะครับผมก็จะมีอะ่รก็จะต้องพยายามศึกษาก่อนเพราะว่า ท่าที่ทราบมาจากพี่สาวหรือคนรอบข้างเขาบอกว่าการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันมันต้องระวังหลายอย่างมากใช่ผมต้องระมัดระวังตรงนีอง้อย่างมากก็ต้องเชื่อฟังเขาหล,ห,ลหลังจากเป็นเด็กที่มันนานใช่ใช่ชีวิตที่หายไปไหมคะผมว่าทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านนะพี่นะถ้าผมไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจําผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มั้ง เพราะว่าผมใช้ชีวิตเสียงมากเลยนะครับเมื่อตอนช่วงวัยรุ่นสิบกว่ากว่ายี่สิบกว่าคือใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยอ,ะอ่ะพอพอพอมาอยู่นี้มันเหมือนกับอีกหนึ่งก็คือความโชคดีความโชคดีในความโชคร้ายนะผมว่ามันมีคุณค่าต่อชีวิตผมมากแต่ถ้าลงในในรายละเอียดลึกๆเนี่ยว่าผมได้อะไรเนี่ยมันคงต้องคุยกันยาวมากเยไว,ไว้ไว้โอกาสหน้าถ้าถ้าผมพร้อมผมเริ่มปรับตัวกับสังคมได้แล้ว แล้วผมพร้อมที่จะมานั่งสัมภาษณ์กันแบบยาวๆลงลึกในรายละเอียดเนี่ยผมค่อยนัดพี่ๆมาคุยกันใหม่ดีกว่านแฟนบอกว่าอยากฟังเพลกับมันร้องคือ <c oughs> คือเรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมอยู่แล้ว <c oughs> ผมอยู่ข้างในผมเขียนเพลงมาเยอะมากแล้วผมก็รอโอกาสที่จะมาพรีเซนต์ให้ทุกๆคนฟังด้วยมันเป็นเรื่องที่ทั้งเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างนะครับแล้วก็เรื่องการพัฒนาตัวเองในด้านดนตรีที่รักเนี่ยคือทําอยู่ตลอดเวลา มีการวางแผนทําอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งงานเพลงได้ฟังแน่นอนแล้วก็ได้มีการคุยกับเบลมนะฮะมือเบสของ power p a t เนี่ยเขาข้ามาแล้วตอนนี้เขามาเยี่ยมรวมถึงเมื่อกี้นี้ด้วยคือมีโอกาสอย่างมากที่ท,ที่ที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ทําเพลงใหม่ม,มีกวาอย่างสูงเลยครับเรียกว่าเป็นเป้าหมายแรกหลังจากที่ออกไปก็จะได้ทำเอ่อยังยังฮะยังคือผมต้องคิดแล้วก็ต้องต้อง วางแผนก่อนนะฮะเพราะว่าเป้าหมายแรกจริงๆที่ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันว,ว่ากันอีกทีว่ากกัันออทขบบคคุณร